สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ก็มาทำต่อสายโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้เป็นฐานเก่านะครับ พังแล้ว ก็ถือว่าใช้งานได้นานนะครับ เป็นฐานไม้ครับ ใช้ชั่วคราว ผมก็มาเปลี่ยนเป็นฐานเหล็กนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ผมจะเอาเสาปูนนะครับ มาทับขาไว้นะครับ ไม่ได้เทปูนนะครับ เผื่อได้ย้ายนะครับ อนาคต เป็นใช้ชั่วคราวไปก่อนครับ เพราะมันมีต้นไม้ข้างหน้านะครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะได้ย้ายอีกนะครับ ผมก็จะมาย้ายไปข้างหลังนี้ครับ แต่จะถมดินให้มันเสมอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ถมดินนะครับ ก็เลยยังไม่ทำถาวรนะครับ อันนี้ก็ <laughs> สายใช้ชั่วคราวไปก่อนครับ อันนี้เป็นต่อขนานกันนะครับ ใช้สเมิร์สสามร้อยห้าสิบวัตต์ของ เอ่อ เอ็ม เทค นะครับ เป็นการต่อตรงนะ อันนี้เบรกเกอร์นะครับ ผมคุม คุมกันฝนไว้ครับ นะครับ ก็ต่อแบบง่ายๆนะครับ ต่อขนานกันนะครับ แผงก็สามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงนะครับ ฐานเหล็กก็ พอใช้ได้ครับ ผมว่าไม่น่าปลิวนะครับ ลมมา อันนี้ก็เป็นถังเก็บน้ำนะครับ ใช้ชั่วคราวเหมือนกันครับ เอาไว้สร้างบ้านครับ ถังน้ำครับ ติดตั้งในช่างช่างนะครับ น้ำยังมาถือว่าแรงมากครับ เพราะความสูงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเซน เพราะเสาหนึ่งเมตรนะครับ ผมฝังลงไว้ลึก เจ็ดสิบเซนครับ ดูหญ้าครับ ผมปล่อยน้ำลงเป็นคลองนะครับ หญ้าเกิดขึ้นรกมากครับ ดูครับ มีแต่คนมาขอหญ้าครับ แต่ไม่มีใครมาเอาสักครั้งนะครับ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจครับ มีคนมาถาม สี่ห้าเจ้าแล้วครับ แต่ยังไม่มีใครมาเกี่ยวนะครับ มีแค่วันนี้ครับ เอาไปแค่นี้ครับ เพราะหญ้ามันสูงมากครับ แกเอาไปให้ วัวควายนะครับ ดูหญ้า มันเป็นร่อง ผมขุดไว้เป็นร่องน้ำครับ ท่อมันก็จะปล่อยไปตามร่องนะครับ ไปนู้น ไปสู่นู้นแล้วก็ลงสระ หญ้าก็ได้เกิด เกิดดีมากครับ เพราะมันมีน้ำตลอด แต่ก่อนผมจะปล่อยลงข้างบนนะครับ ให้มันไหลมาจากข้างบนลงมาเลยครับ ลงไปลงไปลงไปตรงนู้นครับ นู่น แต่ตอนนี้ผมว่าจะมาเกี่ยวหญ้าออกนะครับ ถ้าไม่มีคนมาผมก็จะเกี่ยวเองนะครับ ก็เลยปล่อยน้ำลงข้างล่างนะครับ ข้างบนจะปล่อยมันแห้งก่อน ถ้ามีน้ำมันก็จะเกี่ยวยากนิดนึงครับ วันสองวันถ้าไม่มีใครมาผมก็จะเกี่ยวเกี่ยวออกเลยนะครับ ตรงนี้ เพราะมันรกมากแล้วครับ ดูครับ แตงโมก็ได้กินลูกแล้วครับ ออกลูกแล้วครับ นี่นะครับ บ้านบรรยากาศบ้านเรานะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับหน้าฝน หญ้าเขียวขจี นี่ก็จะเป็นบ้านกลางทุ่งนานะครับกำลังก่อสร้าง ก็ถือว่าโอเคครับบรรยากาศบ้านเราดีกว่าที่แออัดในเมือง ไม่รู้ว่าเคียอะไรมาเกิดนะครับตรงนี้ ผมก็ไม่รู้จักพืชผักเท่าไหร่ครับ ต้นกล้วย ออกลูกแล้วครับ แต่ไม่ไม่สวยนะครับ เพราะว่าตรงตรงนี้เป็นดินเหนียว เป็นดินเหนียวและเป็นหินทั้งหมดนะครับ ดูครับหญ้ากับต้นไม้นะครับ หญ้าสวยกว่าต้นไม้แล้วครับ ดูเชียร์นี้นะครับ ผมไม่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเชียร์เป็นต้นอะไรนะครับ เกิดเยอะมากครับ ผมว่าจะเกี่ยวไปให้ปลาอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าปลามันจะกินไหมนะครับ ดูต้นมะม่วงนะครับก็ถือว่าทนนะครับ ปลูกดินเหนียว เป็นดินเหนียวทั้งหมดนะครับ นาผม แถวนาผมจะเป็นดินเหนียวหินทั้งหมดครับ แต่ก่อนตอนผมใหม่ๆนะครับ มามาเดินแทบไม่ได้นะครับ ติด ติดตีนนะครับ ติดเท้านะครับ มันเหนียว อันนี้ผมก็จะมาเดินท่อนะครับ แต่วันนี้ค่ำแล้วครับ เย็นหญ้ามาเกี่ยวหญ้าค่ำเปล่าๆ <laughs> ไม่ได้งานเลยครับ พรุ่งนี้ค่อยจะมาทำใหม่ครับ ครับ